เงิน เจ็ดพัน ผ่อนรถอะไรได้บ้าง อี พี สอง นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Jom PCC นะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาทำตามคำเรียกร้องของคนดูนะครับ ซึ่งก็คือเงิน เจ็ดพัน ผ่อนรถอะไรได้บ้าง อี พี สอง นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกัน เอาล่ะนะครับ เรามาเริ่มต้นจากคันแรกกันเลย นั่นก็คือ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กิโล ออปชั่นเด่นๆของเขาก็จะมีปุ่ม Push Start พวงมาลัยแบบ Multi Function พร้อมระบบ Cruise Control หน้าจอ Active Driving Display จอ Touch Screen Air Auto และ Gear Auto นะครับ ที่สำคัญนะครับยังมีปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Command รถยนต์คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์กันเลยนะครับ รถยนต์คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลยครับ ถัดมานะครับก็คือ Honda Civic i-VTEC หนึ่งจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กิโล ออปชั่นเด่นๆของเขานะครับ ก็จะมี Push Start พวงมาลัยแบบ Multi Function Econ Mode คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับ หน้าจอ Touch Screen Air Auto และก็ Gear Auto นะครับ ซึ่งเจ้า Honda Civic ของเราราคาขายขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ สไตล์สปอร์ตเลยคันนี้ ที่สำคัญมีระบบไฮบริดให้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ ถัดมานะครับก็คือ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบหก นะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ออปชั่นเด่นๆของเขานะครับ ก็จะมีเครื่องเสียง ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม Air Auto และ Gear Auto นะครับ ระบบกันลื่นไถล อ่าซึ่งรถยนต์คันนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ เบาะไม่มียุ่ยไม่มีขาดนะครับ ถือว่าสภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ ราคาขายขายอยู่ที่ สามแส นหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ารถสวยสภาพป้ายแดงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปกันเลยครับ ต่อมานะครับ เป็นคันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กิโล ออปชั่นเด่นๆของเขานะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างไฟฟ้า พวงมาลัยแบบ multifunction ระบบกันลื่นไถล Push Start จอทัชสกรีนพร้อมกล้องมองหลัง แอร์ออโต้และเกียร์ออโต้ ซึ่งเจ้า Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบเจ็ด ของเรานี้ราคาขายขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ โอ้ สีดำเท่มากเลยนะครับ สไตล์ผู้บริหารเลยรถคันนี้ อ่า เอาแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับรถของเรา ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ตรงนี้เลยหรือใครอยาก walk in นะครับ สามารถ walk in มาได้ที่ PCCCar ราชพฤกษ์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมรีวิวรถอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ